สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้มาอยู่ที่สวนบอนสีของ
ป้าสมจิต
ป้าสมจิต สมจิต
สมจิต
สมจิตทำทองนะคะ
ภาษาอังกฤษ
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษหน้าเพจ
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใน Facebook นะคะ คนไหนอยากได้นะคะ เข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ
ดูกล้องนะลูก
อันนี้หลานสาวตัวน้อยนะคะ แนะนำหน่อยค่ะลูก
ชื่ออะไรครับลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพัสพร ทำทอง
เดี๋ยววันนี้น้องเขาจะมาแนะนำบอนสีแต่ละบอนสีอันนี้เป็นแม่ค้าน้อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่เขาก็จะรู้จักบอนสีค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับยายใช่ไหมลูก
ยาก
อ่า อยู่กับย่านะคะ คุณผู้ชมจนรู้จักบอนสีปกติเขาก็จะไล่ขายกับย่าเขานะคะ คุณผู้ชม นี่วันนี้จะมาแนะนำเลยวันนี้ อ่าเป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อย <laughs> ตามมาดูค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาดูค่ะ นี่ เยอะมากหนูรู้ตัวไหน รู้จักตัวไหนบ้างลูก รู้จักตัวไหนบ้าง อ่าอ่าบอกแนะนำสิลูก ตัวตัวไหนที่เป็นตัวท็อปของของที่นี่ลูก แนะนำหน่อย ไอตัวนี้ก็จะเป็น
ต้น ต้นนี้
เป็น
ต้นนี้เทพหรือยคราชไม้ผ่า
อืม นี่ไม้ผ่าหัวนะคะคุณผู้ชม
แบบว่ามันมันไม่ด่างแล้วก็มาผ่าแล้วมันก็ด่าง
อืมเหรอ
ใช่
สวยมากอันนี้เป็น
พอผ่าแล้วมันด่าง
อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี
ต้นนี้ต้นนี้ลูกลูกลูกเมล็ดเพชรเจ็ดสี
อ๋อ อันนี้เป็นลูกเมล็ดเพชรเจ็ดสี มีแต่สวยๆนะคะ คุณผู้ชมขาดูดิแต่ละต้นเนี่ย คือถ้าอยากได้นะทักในเฟซของป้าเขาได้ได้เลยนะ คุณผู้ชมขาใน Facebook ของป้าสมจิตทำทองนะคะ คุณผู้ชมขาอยากได้แบบไหนทักถามเลย เขามีเยอะมากค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ชื่ออะไรคะคะป้าสวยมาก
ต้นนั้นดารานพรัตน์ค่ะ
อ๋อ ดารานพรัตน์มีแต่สวยๆเยอะมากค่ะ คุณผู้ชมถ่ายทั้งวันก็ไม่หมดนะคะ วันนี้นะ เยอะมากเยอะจริงๆ ปกติแล้วหนูไลฟ์ขายตัวไหนบ้างอะลูกบอกป้าดิ
ปกติก็ขายข้างข้างนอกโน้น
อ่าสาวสาวน้อย นี่หนูพูดได้นะ
ขายข้างนอกโน้น
หนูแนะนำได้นะลูก
ตอนนี้ต้นนี้อักษรสวรรค์
แนะนำได้ อับสรสวรรค์
ต้นนี้ข้าวบางแก้วนี่
สวยมาก นี่ อันนี้ธาตุบางแก้วเหรอ
เพิ่ง ยายเพิ่งเอฟมาต้นนี้
อ๋อ สวยสวย
เพิ่งเอฟมา
ธาตุบางแก้ว อืม สวยมากแต่ละคน
ต้นนี้เพชรเจ็ดสี ผ่าหัวก็ได้ด่างอย่างนั้น
อืม เหรอ โอ้ด่างด่างเยอะเลยนะ อันนี้เนาะ
ใช่ ผ่าหัวได้สองต้นเลย
อืม เยอะมากคุณผู้ชม มีแต่สวยๆค่ะ คุณผู้ชมคะดูดิแต่ละต้นเนี่ยนะ นี่ อันนี้จะเป็นอักษรอักษรสวรรค์ทั้งหมดไหม
นี่อักษรสวรรค์และนี่พรหมพิมาน
อ๋อ
นี้ไม่แน่ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือเปล่า
โอ้ อันนี้เขาด่างสวยมากเนาะ นี่คุณผู้ชมคะ
ใช่ใช่พรหมพิมานเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่ดูเขาด่างสวยมาก
ถ้าเขาไม่เป็นก็จะกลายเป็นนางฟ้า
นี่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 ดูเขาด่างสวยมากค่ะ คุณผู้ชมคะดูดิเขาเลี้ยงดูแลดีมากนะคะ คุณผู้ชมอยากให้อยากให้ดูว่าการเลี้ยงของเขานี่คือไม่มีทิ้งใบเลย แล้วก็มีแต่สวยๆค่ะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็จะเป็นนางฟ้า อันนี้ป้าสวยจัง
นี่ นี่อักษรสวรรค์
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
ด่างเป็นสีน้ำตาลเลยเนาะ
ใช่ นี่อักษรสวรรค์เพิ่งจะแยก
โอ้โห
แล้วนี่สุดรัก
สวย
สุดรักนี่บอนสี
เหรออันนี้ผ่าหรือเมล็ด
พาค่ะพา
ผ่าโอ้โหป้าดูแลดีมากเลย
นี่กระบี่นายร้อย
นี่กระบี่ในร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพิ่งจะได้มาเพิ่งจะเอฟมา
เหรอดูดิ
แบบว่าบางต้นมันราคามันแรงเราก็ต้องค่อยๆสะสม
อืม นี่คุณผู้ชมค่ะมันเยอะมากวันนี้ให้ดูทั้งวันไม่หมดนะคะคุณผู้ชมป้าต้นนู้นล่ะต้นต้นเนี้ย
ต้นนี้ ต้นนี้เหลืองลงอยู่ค่ะ
เหรอ โอ้โหแล้วต้นนู้นน่ะ
ต้นนั้นลูกไม้เมล็ดเทพจุติ
โอ้โห
กับธิดาแม่กลอง
ผสมกัน
ค่ะ
เหรอโอ้โห เยอะมากเยอะมาก
เนี่ยลูกธิดาแม่กลองมีแค่ต้นเดียว
เหรอโอ้โหสวยเนาะ
นี่ค่ะ มันแม่อยู่ที่ตู้โน้น
เหรอ
ต้นนี้หลวงหลวงปู่สิทธิ์
สวยสวยมาก
เพิ่งจะเอฟมาเหมือนกัน
โอ้โหสวยมาก
บางตัวมันแรง มันแรงเราก็
สวยสวยอืมอืม เยอะมากเยอะมาก
เอาเอาเฉยเลย
อันนี้อันนี้อะไรคะป้า
ตอน ตอนนี้ผสมเองค่ะลูกคุณยิ่งกับ
อื
คุณหญิงกับหลวงปู่ขาว
ม อันนี้อันนี้ป้าเขาผสมเองนะคะลูกของคุณหญิงกับ
ค่ะ หลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาวค่ะออกมาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสวยงามมากดู
นี่นี่ไม้ฝักเดียวกันนี่ก็ลูกคุณหญิงหลวงปู่ขาว
อ๋อเอาทำไมมันไม่เหมือนกันนะป้า
ไม่เหมือนต้นนี้จะไปทางแม่เยอะต้นนี้
อื
ต้นนี้ทางพ่อ
ม นี่เขา
ก็ต้นนี้ทางไอทางพ่อแล้วก็ได้สี
คุณผู้ชมเขาผสมพร้อมกันแต่ว่าได้ไม่เหมือนกัน
สีใบได้สีใบได้แม่ได้คุณหญิง
อืมอันนี้ได้เป็นแบบนี้ อันนี้ได้เป็นแบบนี้ผสมกันมาอันนี้เป็นเมล็ดใช่ไหมป้า
ค่ะไม้เมล็ดนี่ฝักเดียวกันนะ
อ๋อ เหรอ โอ้อันนี้สวยเนาะอันนี้มันมีแข้งด้วยบอลกาบเหรอ
ต้นนี้พรพนาค่ะ
อื
ไม้แบ่งปัน
ม
พี่ชายเขาแบ่งปันให้มา
อืมอันนั้นล่ะโอ้โห
ต้นนี้เทพอักษรา
เทพอักษราโอ้โห
นี่มีหน่อแล้ว
สวยไม่มีที่ติด
มีหน่อแล้ว
มีมีแข้งด้วยใช่ไหม
ใช่เอฟมาก็หลายพันอยู่
อันนี้ล่ะป้าอันบอลอันนี้ล่ะ
ต้นนี้ก็ไม้แบ่งปันให้มาพี่เขาพี่ชายเขา
อืมอันนี้ล่ะป้า
ต้นนี้ก็นี่ของเขาต้นนี้ก็ไม้ที่ผสมเองค่ะนี่ขอโทษค่ะ
อืมลูกไม้
ลูกไม้
อืม
ต้นนี้เพชรบริสุทธิ์
อันนี้เพชรบริสุทธิ์นะคะคุณผู้ชมคะและอันนี้ล่ะอันนี้สวยมาก
ต้นนั้นลูกเทพจุติกับดอนเจดีย์ไม้เมล็ด
อ๋ออันนี้ผสมเมล็ดนะคะคุณผู้ชมออกมาสวยมาก โอ้โหป้าเอ้ย สวยสวย <laughs> สวยมาก
ต้นนี้นพเก้าสองต้นนี้นพเก้า
เออเนี่ยเหรอ
ค่ะ
นพเก้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็ลูกลูกยอดมงกุฎเนี่ย
อือหื
ที่ผสมเอง
อสวยเนาะ
ค่ะ
สวยมากๆแต่ละต้น โอ้โห พ่อเอ้ยสวยไม่มีไม่มีที่ติเลยและ
นี่สีดำไม่กล้องนะมีต้นเดียวกัน
พ่อเอาไหมถามแกด้วยเท่าไหร่
เนี่ย
ดูต้นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไหนไม่ใช่เหรอ
สวยมาก ดูคุณผู้ชมค่ะ อันนี้อะไรอ่ะป้าสวยจังเลย
ต้นนี้ลูกไม้เมล็ดค่ะ
อ๋อ อันนี้ลูกไม้เมล็ดนะคะคุณผู้ชม
สวยมากมีหูใต้ใบด้วย
สวยมากเนาะเหรอ
นี่ตั้ง
เนี่ยนี่เขามีหูใต้ใบด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เริ่ม
เหรอ
เล่นบอนสีแรกๆก็เอฟเมล็ดเข้ามายี่สิบเมล็ด
เหรอ
ก็ได้ต้นสวยอยู่สองสามต้น
นี่มีแต่สวยๆคุณผู้ชมค่ะเยอะมาก
ต้นนี้ก็ไม้เมล็ด
อืมเหรอ
พอผ่าแล้วก็ด่างเลย
ไม้เมล็ดมันสวยเนาะ
ใช่นี่ ตอนตอนรับมามันไม่ได้ด่างนะ
เหรอ
นี่ลูกลูกลูกของเศรษฐีพันล้าน
คุณผู้ชมนี่ดูอันนี้สิอันนี้อะไรอ่ะป้า
ต้นนั้นอาสงไขยค่ะ
ฮะ
อาสงไขย
เอาของส่งขายโอ้ มันสวยเนาะ
ไม้เรตอนนั้นพี่เขาส่งมาให้แบบฟรีๆเลย
อืมอืม
แบบฟรีเลยนะไม้เรตัวนี้
เหรอ
ช่วงนั้นราคาแรงมากตั้งหลายหมื่นนะแต่พี่เขาให้มาแบ่งปันมาให้
อืมอืม อื ม อันนี้อันนี้เป็น
ให้มาตั้งหลายต้น ต้นนั้นก็
พระโมคคัลลานะไหม
พระโมคคัลลานะ
อืม สวยอันนี้ล่ะป้า
ต้นนั้นพันดาว
พันดาวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีแต่สวยๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เยอะมากนะคะ คุณผู้ชม นี่ นี่ดูดิ แต่ละต้นคือแบบ
ตอนนี้ก็ลูกไม้ต้นนู้นก็แม่น้ำปาตาปี
นี่ ลูกไม้นะคุณผู้ชมนะ ดูดิ ความสวยของเขาก็จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ต้นนี้มงคลสยามพอผ่าแล้วมันก็หลุดด่าง
อ๋อสวยเนาะ
ผ่าแล้วหลุดด่างเมื่อก่อนก็ด่างมากเลย
เหรอนี่เขามีลูกเขาแล้วนะป้าเนี่ย
ไม่ใช่เขา
เหรอ
ไม่ใช่ลูกเขา
เอาเหรอ พ่อถ่ายรูปไว้ให้หน่อย เก็บไว้ให้หน่อย ไม่ไม่พ่อถ่ายเอาโทรศัพท์พ่อถ่าย
ดูสวยมาก
นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีเยอะมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดูดิ ดูทั้งวันไม่หมดค่ะ คุณผู้ชม เป็นสวนเลย ถ้าอยากได้นะคะ เข้าไปติดต่อ อ่า ป้าเขานะคะ ใน เฟซบุ๊ก ป้าสมจิต อะไรนะป้า
สมจิตคำทองภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า ป้าสมจิตทำทองนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เข้าไปถามป้าเขาได้ค่ะ มีเยอะมากค่ะ คุณผู้ชมนี่ มี มีหลาย มีหลายไอ้นี่นะ มี มีหลาย มีหลายอันค่ะ คุณผู้ชม มีเยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ แล้วอันนู้นก็มี ขอเข้าไปถ่ายหน่อยนะ
ตอนนี้ส่วนเหลือนี่ โอ้สวนนั้นก็เหมาตรงความมุ่นเนี่ยนะต้นนะพ่อเลี้ยงไม่ใหญ่กว่าพ่อ
นี่ นี่คุณผู้ชมขาสวยมากค่ะแต่ละต้น อันนี้มันอยู่ใต้สแลมนะ สีมันก็จะจืดนิดนึง อันนี้สร้อยสังวานไหมคะป้า
ไม่ใช่อันนั้นจังหวัดสงขลาค่ะ
อ๋อ จังหวัดสงขลา นี่เขาชื่อว่าจังหวัดสงขลานะคะ คุณผู้ชม
ไม่ไม่ยอมพาจะเอาแต่
เหรอ
มาเลี้ยงนอกตู้
สวยมาก คุณผู้ชมขาดูดิ จังหวัดสงขลา แล้วก็เยอะมากนะคะ คุณผู้ชมดูดิ แต่ละอันนี่ ชายชน ชายชน มาดูชายชน โอ้โห ป้ามีเยอะนี่นะชายชน
นี่ก็เหลือเหลือแค่นั้นเก็บไว้แค่นั้น
นี่ <laughs> ชายชนป้าเขามีเยอะนะคะ คุณผู้ชมดูดิ
ช่วงโน้นก็
มีหลายกระถางค่ะชายชน
ช่วงโน้นก็
เยอะมาก
แก่หมดเลย
มีแต่สวยๆ มีแต่โคตรสวยค่ะ คุณผู้ชม
ย้าย
ดู
ไม้
นี่มาดูหลวงราชเสน่หา
เลี้ยง เลี้ยงต้องเลี้ยงใหญ่ เดี๋ยวเรื่องต้อง
สวยมาก
มัน
นี่มาดูหลวงราชเสน่หาคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องอะไรว่า
สวยจริงๆเลยดู
ถ้ามันเรื่องมันเหลือจบแล้วนะ
อืม
เออต้องต้องจะไม่จบแล้ว
นี่ เยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
วันนี้ถ้าเอ่ยทั้งวันก็ไม่หมดนะคะคุณผู้ชม
แต่หลังที่ต้องการเป็นจบเด็กหน้าปัญญาที่ว่า
นี่ดูดิ เยอะมาก
บางอย่างมาก
อืม
มีหมดมีหมดสิ้น
อืม
ในเรียนจบว่าที่ร่างกายใกล้เลยเหลือของเราเป็นหมื่นเป็นหมื่นนี่เป็นอะไร
แต่เรา
ตา
อ่ะพ่อ
ต้องมี
ตาไม่ได้เลย
ถ่ายให้หน่อย
ข้อแม้แบบโจแบบนี้
ใช่
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้บอนสีนะคะ ก็เข้าไปติดต่อในเพจของป้าสมจิตทองมั่นนะคะ คุณผู้ชมค่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช้
ทำทองค่ะ
ทองทำทอง
ป้าสมจิตทำทองนะคะ น้องเขาขำใหญ่เลย ป้าสมจิตทำทองนะคะ คุณผู้ชมขายว่ามีบอนสีอะไรบ้าง
เนี่ย
มีอะไรที่แบบพอจะจับต้องได้บ้าง เยอะมากค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอ่ยทั้งวันก็ไม่หมดนะคะ คุณผู้ชม หรืออยากได้เป็นอ่าเป็นอ่าเบบีของลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมป้าเขาก็มีขายด้วยนะคะ
นี่ก็ลูกไม้
โทรสอบถามได้นะคะเข้าไปติดต่อใน
นี่
Facebook ได้เข้าไปดูในเพจได้นะคะ
นี่ลูกไม้
ของป้าสมจิตเขาก็สำหรับคลิปนี้ขยันเที่ยวชาแนลก็คงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ ติดต่อป้าเขาได้นะ ในอ่า Facebook นะคะ ป้าสมจิต
ทำทอง
วาง
ทำทอง
วางลิงก์ไปให้เขาก็ได้
นะคะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวเราจะติดใส่เบอร์โทรไว้ให้นะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะหรือเข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ คุณผู้ชมสำหรับแค่นี้วันนี้แค่นี้ก่อนบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ให้น้อง ให้น้องวาง น้องวางลิงก์ไปก็ได้ก็เป็นเตือนเตือนนั่นนะคะนี่ค่ะ งั้นลูกหลานก็พามาให้ลูกไป สนิทกันบุษราคำลูกมาเล็บก็
อืม เยอะมากเยอะมาก
ก็พามาแต่ทาง
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปแป๊บ